สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นและขับดีมากๆเลยนะคะ Nissan teana สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี วี หก ท็อปสุดมูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ Nissan teana สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี วี หก ท็อปสุดมูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory นะคะ สองจุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ ปุ่ม Start ค่ะ ลายไม้รอบคัน Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ม่านไฟฟ้าหลังค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ สวยหรูหราน่าใช้ มูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะคันนี้ ด้านหลังนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลยนะคะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีคิ้วโครเมียมรอบคันนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ เครื่องแรงสุดๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ด้านข้างก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ สวยหรูหราสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเป็นเครื่องยนต์ วี หก นะคะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ปรึกษาได้เลยนะ อยากได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานนะคะ โทรหาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ